สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปัน Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้แอดด้วยนะครับผม ครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็มีคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับในการนำผลฉลากกินแบ่งย้อนหลัง นำมาคำนวณเพื่อหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับผม <laughs> ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีสูตร ดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับผมเป็นสูตรโบราณว่างั้นครับเป็นสูตรปลาตะเพียนว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดินดีพอสมควรนะครับแอดก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับมัน ก็เดินดีพอสมควรก็เลยนำมาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรโบราณนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้กันนะครับมาลองคำนวณแต่ละงวดนะครับ ข้อมูลไปชมกันเลยข้อมูลที่จะนำมาคำนวณนะครับก็จะใช้ หลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างนะครับนำมาคำนวณนะครับนำมาบวกกันได้ผลลัพธ์ก็ จะทำเป็นแนวตั้งเนาะมันถึงจะดูง่ายนะครับแนวตั้งก็คือ บวกเพิ่มทีละ1แต้มจนให้มันครบ จนมาให้ครบกับเลขตัวเองที่เริ่มต้นเนาะนี่อย่างเช่น6บวก1นะครับใน2ตัวล่างเนาะ6บวก1ก็ได้7นะครับแล้วก็8 9 0 1 2 3 4 5 6จนมาครบ ตัวเดิมก็คือเลข7นะครับ ทีนี้เรามาดูทางเดินเลขนะครับทางเดินเลขของสูตรปลาตะเพียนทำไมถึงเรียกว่าสูตรปลาตะเพียน เพราะรูปร่างนะครับทางเดินของเลขนะครับมันจะคล้ายกับรูปปลาตะเพียนนะครับ เขาก็เลย ว่าเป็นสูตรปลาตะเพียนนะครับ สำหรับทางเดินเลขก็ อย่างเช่น งวดแรกเนาะงวดแรกที่เข้าของปีนี้นะครับ ก็ใช้ ข้อมูลของปีนี้นะครับมาคำนวณนะครับใช้หลักหน่วย10หน่วยล่างของงวดวันที่17มกรานะครับนำมาคำนวณ ก็ งวดแรกก็เข้าไปนะครับ3ตัวนี่ ทางเดินตัวแรกนะครับทางเดินที่2ทีนี้ งวดที่2ก็ทางเดินเป็นรูปปลาตะเพียนนะครับนี่เป็นรูปปลาตะเพียนขึ้นมาข้างบนนะครับตัวนี้ก็ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นหางมันนะครับนี่ แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับ งวดที่2นี่จะเข้าเพียงแค่2ตัว นะครับ คือ95นะครับ2ตัว95นะครับ ตัวที่3หลักร้อยนี่ไปผิดรูปนิดนึงนะครับสำหรับงวดนี้ก็เข้าเฉพาะ2ตัวนะครับ งวดที่3ก็ลงมาเป็นรูปปลาตะเพียนทีนี้นี่รูปลงมา เป็น0แล้วก็เข้ามานี่เนาะ แต่สูตรตรงกลางนี่น่าจะเป็น มันจะเดินมาต่อเนื่องเลยนะครับนี่เดินต่อเนื่องตามนี้นะครับ ต่อเนื่องมาเป็นสูตรปลาตะเพียนปลาตะเพียนงวดที่2งวดที่3ก็เข้า3ตัวนะครับงวดที่4ก็เข้า3ตัวนะครับนี่6 2 6งวดที่5ก็เข้า3ตัวนะครับนี่4 8 1งวดที่6งวดที่แล้วนะครับนี่ ก็มาเข้า แค่2ตัวนะครับเข้าหลักร้อยกับหลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับ มันจะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับนี่ คล้ายๆกับตัวนี้คือเข้า คู่95นี่ตัวนี้ก็เข้าคู่95นะครับ มาดูงวดนี้ครับมาดูงวดนี้ ถ้าสูตรยังคงเดินต่อตามทางเดินตัวเดิมนะครับ ก็จะได้แค่ชุดเดียวนะครับอันนี้ แอดจัดหลักไว้ให้นิดนึงนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ได้ตัวเดียวนะครับก็คือ295นะครับถ้าสูตรยังคงเดิน เส้นเดิมนะครับเส้นทางเดิมเป็นรูปปลาตะเพียนเหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้ ก็เดินเหมือนเดิมก็จะได้แค่ชุดเดียวคือ295นะครับ ตรงโต๊ดเนาะ อันนี้เห็นสูตรมันเดินดีก็เลยนำมาฝากสมาชิกนะครับ ก็น่าจะ มีสูตรมาฝาก เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวพยายามจะทำคลิปให้มันสั้นๆลงนะครับกระชับนิดหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ มีข้อมูลดีๆก็จะนำมาแบ่งปันสมาชิกอีกเช่นเคยครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม <laughs>